ที่เมืองนอกนะแพงด้วย ดิฉัน ไม่ทราบ
ค่ะ ท่านนายก 2-3 วันมาที่เนี่ยคนไทยเขาวิจารณ์กันทั้งเมืองสนั่นเมืองเลยเรื่องพ่อของท่านนายกอะค่ะ ไปออกรายการของสำนักข่าวไทยแล้วพูดจาใช้ไม่ได้เลย
ดีลลับนี่มันมีจริงไหม
ไม่มีเลยเรื่องดีลทางการเมือง
แสดงว่าไม่ใช่ดีลการเมืองเป็นดีลอย่างอื่น
ไม่มีครับแล้วผมกลับมาแล้ว
ไม่มี
ผมถึงเข้าสู่ระบบแล้วก็ไป กราบบังคมทูลขอพระราชพระเมตตาขอพระราชทานพระเมตตาก็ได้รับพระเมตตามาก็แค่นั้นเอง
บังอาจมากอาจเอื้อมไปพูดพาดพิงถึงพระบรมราชโองการแล้วก็ไปอ้างในทางที่ไม่ถูกที่ควร ทั้งยังไปอ้าง เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของวัฒนธรรมในงานใหม่ของท่านนะคะว่าให้ไปปรึกษาพระองค์หญิงท่านเนี่ยนะคะซึ่งไม่บังควรค่ะงานการเมืองเนี่ยไม่ควรจะไปพาดพิงจะไปกล่าวโยงถึงพระราชโองการไม่ควรจะไปอาจเอื้อมถึงพระราชวงศ์ต่างๆนะคะท่านนายกท่านเป็นลูกคนเล็กเป็นลูกรักด้วยช่วยเตือนพ่อท่านนายกด้วยนะคะจะทำอะไรเนี่ยให้ระมัดระวังหน่อยนะคะคดีก็เยอะอยู่แล้วค่ะท่านนายก